HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
รายการ HEY TRAFFIC นะฮะคุณเสมา คุณเสมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณอภิสุข สวัสดีคุณผู้ฟังจสร้อย แล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยครับผม
ซาวไปไหนอะไม่คุ้นเลย <laughs>
มาแล้ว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 เป็นสัญญาณส่งเสียงเรียกนะครับ
ต้องมีต้องมีต้องมี
บอกว่ามาแล้วนะ
ฮะ
HEY TRAFFIC มาแล้วนะ ช่องทางการติดต่อ
ฮะ
1137 หรือว่าดอกจัน1808 นะครับ จริงๆก็เปิด standby รอได้ตั้งแต่ช่วงรายการได้ทรูเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ช่วงบ่าย 2:15 นะ แล้วก็ยิงยาวมาเลย
อ่า ฮะ
นะครับ ฟังไปตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ อย่างเช่นคุณระพีเป็นต้นนะครับ ที่ ทั้งชีวิตของเขานี่น่าจะอยู่ในช่องแชทของจสร้อยเป็นสัดส่วนใหญ่ <laughs> นะครับพี่ระพีนะฮะขอบคุณมากนะครับที่ทักทายกันเข้ามานะครับ
ฮะ
บอกว่านึกว่าวันนี้น้องตาต้าจะมานั่งให้จัดอยู่ข้างๆเสมายังจะมาอีกเหรอฮะเขาเจอขนาดนั้นแล้วเนี่ยเขายังจะกล้ามาอีกเหรอนะฮะ
อืม อืม <laughs> อ่ะเห็นเขาบอกเขาจะมาทุกบ่ายนะมาเจอคุณเสมาวันธรรมดา
หมายถึงใครครับหมายถึงสองคนที่ยืนข้างหลังผมท่านที่ยืนข้างหลังผมเมื่อวานหรือเปล่า
อ่า คุณพูดเองนะไม่เกี่ยวกับผม
แหมช่วงจังหวะซิทคอมมากเลยนะ
<laughs> อ่า อ่า
กำลังรายงานกำลังคุยกันอยู่เลยอยู่ดีๆก็เปิดประตูเข้ามานะฮะ
ฮะ ฮะ
ดีจังเลยไม่เหงาเลยนะครับคึกครื้นแต่วันนี้อยู่คนเดียว
ฮะ อ่า
วันนี้อยู่คนเดียววันนี้อยู่คนเดียวเห็นใครข้างหลังผมไหมครับ
นั่นไง
ในโซเชียลที่ส่องดูอยู่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมีใครอยู่ข้างหลังผมไหม
อ่า อ่านั่นไง
เห็นสไปเดอร์แมนปีนตึกอยู่ไหมข้างๆมีไหมไม่มีนะอะไรติดข้างหลังเนี่ย
อืม อ่า
<laughs> ติดจังเลย
เออเอาติดไม่ติดก็ทักมาไง
ใช่ใช่ใช่นี่คุณวันบางรักทักมาแล้ว
อ่า
บอกว่าตกไม่ตกก็ทักมานะครับโอ้โหเมื่อวานนี้ชุ่มฉ่ำเลยอะเปียกแบบโอ้โหกลับบ้านนี่รองเท้าเทออกมานี่น้ำไหลนึกว่าเหยือกน้ำอะ
ฮะ อืม อื
คือแบบชุ่มฉ่ำทั้งตัวเลยอะแล้วแบบตกได้เวลามากอะ6
ม
โมงไม่ตกนะหลายคนเลิกงาน6
อืม
โมงบอกฝนไม่ตกพอทุ่มหนึ่งเท่านั้นแหละ
อืม อะไรไง
ขับไปยังไม่ถึงใต้ทางด่วนพระราม 4เลย
ฮะ
ยังหนักเลยนะโอ้
อ่าเอาคุณกลับทางนั้นเหรอ
ไม่ไหวจริง
ฮะ กลับทางนั้นเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
ทุกทีไม่ใช่ทางนั้น
ช่วงนี้เดี๋ยวรบกวนทีมงานนะเดี๋ยวตัดช่วงนี้ออกเดี๋ยวตัดช่วงนี้ออกไม่เอาไม่เอาช่วงนี้ไม่เอาช่วงนี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อ่า เอาพูดเองอ่ะ
เห็นใครขี่คอเสมาไม่มีอยู่คนเดียวยิ่งปวดคออยู่ด้วยเนี่ยตั้งแต่วันนั้นที่สะบัดซ้ายสะบัดขวาไปในคอเคล็ดเลยยังไม่หายเลยแต่ปวดคอมากเลยสวัสดีคุณพระเกอินครับสวัสดีคุณชูเกียรติคุณพระเกอินรายงานสภาพอากาศย่านรังสิตมาครับบอกว่าตอนนี้31องศานะแล้วก็ที่พหลโยธินบริเวณหน้าแมคโครไปกลับเนี่ยรถยังวิ่งฉิวอยู่เลยสวัสดีค่ะสองหนุ่มคุณสุชาดาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณวันบางรักนี่ไงบอกว่า HEY TRAFFIC ทักมาบอกว่าเฮ้ฝนกำลังจะตกค่ะเอาแล้วสีลมบางรักแถวนู้นใช่ไหมครับสวัสดีคุณนฤทธิ์ด้วยนะครับสวัสดีหลายๆท่านเลยที่ทักทายกันเข้ามาคุณมอสด้วยบอกว่าวันนี้พี่เสมาดูร่าเริงกว่าเมื่อวานนะครับจริงเหรอวันนี้ผมร่าเริงกว่าเมื่อวานเหรอ
อืม อืม ฮะ อ่า ผมก็เมื่อวานนะ
ขอบคุณครับ
อ่า
สวัสดีคุณเจนนี่เจนด้วยบอกว่าคุณเสมาเหมือนผอมลงไหมคะเออใช่ครับผอมลง
ฮะ อืม ทำอะไรมาฮะ
ลูกแย่งทานหมดไง
อ๋อ
ลูกทานนมเก่งมากเลยอ่ะ
อืม
เงินเดือนหรือเงินทอนก็ไม่รู้ได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นี่เหนื่อยมากเลยเนี่ย
โอ้ พริกในพริก
นี่ เดี๋ยวต้องมีอุ้ยไม่อยากจะบอกเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่บอกดีกว่า
ฮะ อะไรฮะเอาเกริ่นมาแล้วอ่ะ
เมื่อวานโดนเรียกเข้าห้องประชุมอีกแล้ว
ฮะ
บอกจะให้จัดคู่กับคุณวรยา
อ่ะไม่ใช่คุณวรยาก็บอกผม
จริงเหรอเขาบอกแล้วเหรอ
อ่า ใช่
นี่เขาชิงบอกตลอดเลยอะ อะไรเนี่ยคุณวรยาเนี่ยแต่ต้องโดนละสักอาทิตย์ว่าวันละครั้ง
<laughs> อืมเอ้ยทุกวันไม่ใช่เหรอไม่ใช่ตอนเขาบอก
อาทิตย์ ละครั้ง
อ้าวเหรอ
อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งนะก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับเดี๋ยวรอให้ทีมงานเซตอุปกรณ์อะไรให้เรียบร้อยก่อนก็เร็วๆนี้แหละนะครับเร็วๆนี้ของผมอาจจะปี68
ฮะ อ่า
69 อะไรเนี่ยนี่คือเร็วๆนี้
อืมเพราะว่าครั้งที่แล้วที่บอกเร็วๆนี้ว่าจะเปิดหน้านี่ก็เมื่อไหร่นะ
3 ปีเกือบ4 ปีนะ เกือบ 4 ปีนะเร็วๆนี้เร็วๆนี้ของผมมาเกือบ4
<laughs> ได้นะได้นะ ถึงจริง
ปีนะ
ฮะ
แล้วก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับก็ตามคำเรียกร้องเลยแล้วเมื่อวานนะ
ฮะ อืม
คุณปีก็ยืนอยู่ข้างหลัง
ฮะ
แล้วคุณวรยาก็ไปอะไรก็ไม่รู้
ฮะ
บอกว่าให้กดหนึ่งมาสิอยากให้เสมาจัดกดโอ้โหกดมาเต็มเลยข้อความรันไม่ทันเลยก็โดนจนได้โดนแล้วโดนแล้ว
เออ
โดนจนได้โดนจริงๆนะครับเนี่ยต้องไปจัดคู่กับคุณวรยาเลยอาทิตย์ละครั้งก็พอนะทุกคนอย่าขออะไรมากกว่านี้นะ
อ่า ฮะ อืม
รู้ไหม
ฮะ
เหนื่อย
มัน
รักษาสุขภาพกันนะ
เหรอ
จุ๊บจุ๊บ
อ่าเอามาสายแรกสายแรกเปิดสายคุยกัน
มาแล้วเหรอ
ฮะ
ครับผม
คุณหัวโต99เอาอยู่ไหนอะคุณหัวโตเดี๋ยว
สายไม่เข้าเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงงง เดี๋ยว
สายมันไม่เข้าเหรอ
นี่คือตอนนี้คือกดหนึ่งอยู่หรือว่าไงผมงงแล้วเนี่ยคุณเสมาสายหนึ่งป่ะหรือว่าไงไม่ใช่ใช่ไหม
อ้าว สายหนึ่งดิถ้าเขาคีย์มาอย่างเงี้ยคือสายหนึ่งนะแล้วของคุณมันไม่กระพริบเหรอไม่มีสายเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่คือกดหนึ่งไปแล้วคุณ
อันนี้คือความสดของรายการเรานะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับอันนี้ไม่มีการกลั่นแกล้งไม่มีการเตรียมกันแต่อย่างใดอันนี้คือความสดสดของรายการเรานะครับ ก็เป็นธรรมดาของรายการสดก็จะมีข้อผิดพลาดให้เห็นกันเสมอ
อืม ฮะ
สนุกดีครับตื่นเต้นดีลุ้นว่าจะรอดไม่รอดจะรอดไม่รอดเอ๊ะตกลงมาไหมคุณหัวโตมาไหม
คุณหัวโตอยู่ไหมคุณหัวโตฮะ ถ้าไม่อยู่เดี๋ยวผมรบกวนด้านนอกต่อสายคุณหัวโตใหม่แล้วกดสอง <laughs> คือตอนนี้ กำลังงงกำลังงง
สรุปสายไม่เข้านะ
อ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทีมงานแก้ไขกันนะครับ
ขอโทษทีอ่าครับ
ครับสวัสดีคุณดีเจพัดด้วยอ๋ออันนี้คุณพัด ที่จสร้อยใช่ไหม
เอามันมีที่ไหนอีกล่ะ <laughs> คุณแซวอะไร
อย่าบอกลืมชื่อสถานี
มาเวไหนมาเวไหน
ลืมชื่อสถานีตัวเอง
อ๋อเมื่อกี้ว้าไปแป๊บหนึ่ง
ขอโทษลืมชื่อสถานีตัวเองใช่ไหมใช่ไหมใช่คุณพัดปะ
อ๋อ ฮะ ฮะ คุณพัดนี่แหละ
พอแล้วไม่ต้องกดหนึ่งมาแล้ว ปล่อยให้ท่านพักผ่อนบ้าง
อ่า ฮะ
กดหนึ่งกันจังเลยเนี่ยกดหนึ่งจนโดนมาจัดรายการกับคุณวรยาแล้วเนี่ยอาทิตย์ละครั้งนะ
อ่ะงั้นผมกดหนึ่งบ้างผมกดสายหนึ่งบ้าง
มาไหมอ่ะ
อ่ะคุณหัวโต99 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกดผิดคนนะครับคุณ
เอาช็อตลืมชื่อผมเอง
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีคุณเสมา
สวัสดีครับพี่หัวโต
สวัสดีครับ
คุณเสมากดผิดกดแรงไป
ผมไม่ได้กดห้องผมมันไม่มีให้กด
ผมกดเองขออภัย
พี่หัวโตอยู่ไหนครับ
3297ดอนตูมครับ
ครับ
ดอนตูมมาทางบางเลน
อืม
ก็ใช้ได้นะครับแดดอ่อนๆนะครับ
ครับ
ได้ยินเสียงบอกเฮ้ยไม่ติดก็ทักมาก็เลยมานะ
ใช่ครับผมไม่ติดก็ทักมาได้มีฝนไหมครับ
อืม
แต่
พี่หัวโต
ผมบอกก่อนนะเมื่อกี้นี้ตัดไม่ทันนะที่บอกผิดเส้นทางอ่ะ
ฮะ
สำลักเลยอ่ะ
ว้าว
ที่คุณอภิสุขแซวอ่ะบอกว่าบ้านคุณกลับทางนั้นเหรอผมนี่ช็อตเลยอ่ะไปไม่เป็นเลยอ่ะ
ธรรมดาต้องหันไปทางโน้น จริงมันต้องเลี้ยวต้องกลับรถออกมาจากจสต้องกลับรถ
อ๋อ
แต่คุณเลี้ยวซ้ายไม่ได้อันตราย
อ่ะเดี๋ยวหลังจากพี่หัวโตแล้วเราไม่รับสายแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะเป็นการคุยกันยาวเลยไม่รับสาย
นั่นแหละผมยืนยันแทนคุณอภิสุขไงว่าจริงๆแล้วผิดเส้นทางจริงๆได้ข่าวว่าอย่างนั้นนะ
ครับผม
ก็ เรื่องมาให้คนอื่นเข้ามากันเดี๋ยวเผาคุณเสมาอย่างเดียวเลยแต่ว่าผมก็ภาวนาให้คุณเสมาที่บอสเขาบอกนะที่มาจัดคู่กับคุณวรยาน
ครับใช่ใช่
อืม
ดีไหม
ก็ต้องทำแล้วล่ะครับจะดีไม่ดีก็ต้องทำแล้วล่ะครับบอสเรียกเข้าไปคุยขนาดนั้นก็ต้องรับแล้วล่ะครับครับผม
ครับ
ครับ
คือจะได้มีคนตัดคุณเสมาได้ไม่งั้นคุณเสมาไปเรื่อยเลยเขาว่างั้นนะ
อ๋อได้เลยเดี๋ยวรอติดตามอาทิตย์ละครั้งครับผม
ไม่รู้จริงเปล่าไม่รู้นะ ไปแค่นี้ให้คนอื่นเขาออกความคิดเห็นบ้างครับ
ได้ครับ
แต่ตอนไม่ติดครับแดดอ่อนๆฝนไม่มีขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณหัวโต99นะครับนี่มีคุณผู้ฟังแซวมาบอกว่ารายการนี้เรียวมากๆคุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียบอกว่ายินดีด้วยครับมีงานเพิ่มให้คุณเสมา
ฮะ อ่า ฮะ อืม ดียินดี เอ้าเหมือนเวลาเราได้งานใหม่เรามีอะไรใหม่ๆเขาก็จะมีการแสดงความยินดีไงผิดตรงไหน
ชื่นใจชื่นใจจังเลยหลายท่านเลยคุณพรณภาบอกว่าคุณเสมามาถึงในมาเลย
ฮะ อืม ฮะ
งงปวดหัวแล้ว
ฮะ
<laughs> คุณเสมามาถึงในมาเลย
อ่า
ครับสวัสดีครับคุณอภิชาติ
ฝนมาเลยเออฝนมาอืม
อ๋อฝนมาเลยโอเค คุณเจนนี่เจนบอกว่าเป็นห่วงทานเยอะๆหน่อยนะคะขอบคุณมากครับผม
อ่านี่ไง
คุณพระแกอินบอกว่าน่าจะสนุกนะจากคู่ทุกดีเจเลย
นั่นไง นั่นไงว่าเดี๋ยวเขาบอก
โอ้
<laughs> ว่าแล้ว
my god นะทุกดีเจเลยเหรอครับคุณสุชาดาชมมานะคุณอภิสุขบอกว่าน่ารักค่ะสองหนุ่ม
ฮะ อ๋อขอบพระคุณครับ
อ๋อใช่ใช่นี่ไงพี่พัดไงดีเจพัดที่จัดอยู่จสร้อยไง
ฮะ
แหมคุณไปลืมชื่อสถานีเขา
<laughs> ลืม
คุณทำงานที่ไหนอ่ะคุณไปลืมชื่อสถานีเขาอ่ะ
ฮะ เดี๋ยว คุณเสมาไปจัดคู่คุณพัดได้ไหม
ดึกเหรอ
รอบดึก
ให้คุณพัดมาเที่ยงเหอะ
ไม่เอารอบดึกแบบรอบภาคบอลนะไปให้สุดเลย
เว้ยเอาอยู่ดูบอล
อืม
ขอดูบอลเงียบๆเถอะวันไหนแพ้มาก็ไม่มีอะไรจะคุยกับเขาแล้วเนี่ย <laughs> มาดูเส้นทางการจราจรไหมครับ
ยังไม่ให้ได้ไหมมีอีกสายหนึ่ง
ได้สวัสดีคุณบีเลิฟด้วยนะครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีคุณเดชนรงค์เขาบอกเอาไปร้านไลฟ์เลยแล้วก็สวัสดีคุณกำพลด้วย
บ ฮะ
ครับ
คุณชัยรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านเสมาสวัสดีคุณอภิสุขครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับท่านชัยรัตน์วันนี้อยู่ที่ไหนครับ
บ
สวัสดีผู้ฟังจสร้อยทุกท่านที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศครับผม
เดี๋ยวนี้ทั่วโลกเลยครับสามารถสวัสดีได้ทั่วโลกเลย
ทั่วโลกเลยใช่ไหม
ใช่ทั่วโลกเลยขอแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็เปิดฟัง
แสดงว่าพวก เราไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยเขาเรียกว่าขาขึ้น
ใช่ขึ้นมาก่ายหน้าผากแล้วครับตอนนี้เสมาเนี่ย
ใช่อย่าให้ลงนะอย่าให้ลงนะขาขึ้นแล้วอย่าให้ลง เนี่ยตอนนี้ เอาจราจรก่อนเนาะ
เชิญครับ
จราจรเมื่อสักครู่ที่นั่งฟังเกือบหลับนะแต่ไม่จากแยกรามแต่ไม่ได้ขึ้นยกระดับนะ
อืม
แยกรามคำแหงแล้วก็จะไปประตูน้ำ
ครับ
พอผ่านโรงพยาบาลปิยเวชการจราจรยังเคลื่อนตัวได้อยู่นะ
ครับผม
ผ่านโรงพยาบาลปิยเวชตอนนี้ขึ้นมาจตุรทิศเริ่มจะมาชะลอตัวแถวซอยหมอเหลงรู้จักซอยหมอเหลงไหม
ครับ ไม่ติดใช่ไหมครับแถวนั้นผังเมืองเข้ามาอะไรก็ไม่ติด
ต่างระดับที่มันมีบึงมักกะสันอะไรเนี่ย
ครับผม
อีกสักพักก็จะถึงแยกพญาไทแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายพญาไทราชเทวีเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะตรงไปก็
มาปทุมวันเหรอ
สะบัดซ้ายก็ถึงแล้ว
หน้าห้างนี่เริ่มติดแล้วนะครับพระรามหนึ่งเนี่ยเริ่มชะลอตัวแล้วนะ
เอาใช่ไหม อะไร อะไรนะรถเริ่มเยอะเหรอ
ใช่ครับ ใช่พระรามหนึ่งเนี่ยเริ่มติดแล้วครับ
ไม่เป็นไร
อืม
ใช่แต่ว่าแสงแดดออกนะแสงแดดอ่อนๆสงสัยทะลุไปถึงจอสอลอยผมแบบ
ใช่ดูข้างหลังผมสิมีแสงแดดด้วยเห็นไหมใครที่รับชมอยู่จะเห็นว่าข้างหลังจะมีแสงแดด
ชอบไม่ชอบก็โทรมารายการนี้นะไม่เปลี่ยนรายการนี้ไหมชอบไม่ชอบ
หมายถึงชอบ
ถ้าไม่ชอบก็โทรมาเลย
หมายถึงชอบใครครับชอบผมเหรอหรือชอบคุณอภิสุขหรือชอบใคร
ก็ไม่รู้อ่ะก็มีคนชอบไม่ชอบแต่คนบางคนก็ชอบมากบางคนชอบน้อยอะไรแบบนั้น
แล้วถ้าเขาไม่ชอบจะให้เขาโทรมาด่าผมหรือไงเราพี่ชัยรัตน์นี่ก็
ก็โถเอ้ย
ไม่ชอบก็ไม่ต้องโทรมาไม่ชอบก็ไม่ต้องดูไม่ต้องคุยกัน
เออ รีบรีบเลยรีบรีบแบบไม่ต้องให้มีคนดูเลยอะรีบไปเลย
ฝ่ายค้านโทรมาบ้าง
โอเค
เอาแล้วเอ้ยน้องวรยามาวันไหนเนี่ย
มาวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยผมไม่แน่ใจ
ผมดูไม่ชัดนะไม่รู้ใครสวยไม่สวยใครหล่อไม่หล่อผมว่าถ้าใส่ชุดแบบยกน้ำหนักมานะผมอาจจะดูเป็น
อ๋อคุณวรยามาวันอาทิตย์ตอนเที่ยง
ใช่ถ้าอยู่ใน YouTube อ่ะดูแล้วทีนี้ว่าจะส่งข้อความทำไม่เป็นผมคนโบราณ
ครับผม
ทำไม่เป็นเอามือลูบแล้วมันไม่ไปอ่ะ
ต้องเอามือสไลด์ครับลองดูครับลองจิ้มจิ้มหน้าจอเล่นดูหรือว่าสอบถามทีมงานหลังไมค์ก็ได้ครับ
ใช่ ผมว่าจะเอารูปผมไป นั่งอยู่ตรงกลางอ่ะทำไม่ได้เลย
จริงเหรอ
อ่า
ว่าจะทำไม่ได้
ผมเก็บตังค์นะถ้าอะไรที่ขึ้นมาบนหน้าจอผมเก็บตังค์นะ ขอบคุณมากพี่ชัยรัตน์
เอาเวลาเยอะแล้วเอาเดี๋ยวให้ท่านอื่นมั่ง
จ้า
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 สองสายสองสายรออยู่สองสายรออยู่
ขอบคุณคุณชัยรัตน์ คุณวิชัย
คุณวิชัยคุณวิชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิชัย
อ้าวคุณวิชัยฮะ
สายหลุดอีกแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
คุณวิชัยครับ
ถ้าหลุดเดี๋ยวขอวางก่อนนะฮะขอวางก่อนนะงั้นเป็นสายคุณเบนนฤทธิ์คุณเบนนฤทธิ์สวัสดีครับ
นี่หรอ ใครเนี่ย
ฮะ
คุณเบนนฤทธิ์
ได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
เห็นคนหล่อแล้วตกใจ
รายการผมนี่มันตะกุกตะกัก traffic ชัดๆทำอะไรก็ตะกุกตะกักไปหมด
เอ๊ะแต่วันนี้ทรงผมคุณได้จริงนะเท่จริง
ใคร ทรงผมเหรอ
อ่า
อันนี้คือถอดหมวกกันน็อกปุ๊บก็ปัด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 ไปมันก็เป็นอย่างนี้เลย
อ๋อ นี่ถอดยังถอดหมวก
นี่ยังไม่ได้ถอดนี่ใส่หมวกกันน็อกอยู่
อ๋อยังนี่อ๋อนี่ยังใส่อยู่
นี่ไง นี่ใส่หมวกกันน็อกอยู่
อ่า
เนี่ย
เอาคุยสิคุยกันไปเดี๋ยวผมขอเซตผมก่อนรายการเราสดอยู่แล้วรายการไม่มีอะไรจะรายการสบายๆ
อืม
ต้องเซตอย่างนี้ดีแล้ว
สดๆอย่างนี้ดีแล้วเหรอ
นะ
อืม
จะว่าไปนะคุณอมิสุขคุณลองเอาหน้าไปทางขวาหน่อยเอียงไปทางขวาหน่อยแบบว่าแนบๆแล้วก็คุณเสมาก็ไปทางซ้ายให้หน้าแนบๆกันน่ะนะ
เอียงทางขวา นี่นี่
ให้ดู
อย่างนี้เหรอเพื่ออะไรพี่เบนเพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวผมทำแล้วเนี่ยอ่ะเพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่ออะไร
นะ
ไม่ใช่ก็ให้
อัน
เอาหน้าไป
เนี้ยผมลง
นั่นแล้วคุณอมิสุขก็ไปไงนะ มันไม่ คุณอมิสุขไปสิ
เฮ้ยอย่างนี้ต้องกดดาวนะคุณเสมาดีไหม
ฮะ
จะให้ทำอะไรต้องให้แบบส่งดาวอ่ะส่งดาวมา
เอาสิอยากส่งอะไรก็ส่งกันเลยรายการฟรีสไตล์อยู่แล้ว เอาเลย อ่ะอยากเล่นอะไรก็เล่นกันอ่ะเต็มที่เต็มที่เต็มที่
เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะ ไปเรื่องการจราจรตอนนี้ก็การจราจรนั่นแหละมีเหตุนะฮะคุณเสมา
ที่ไหนครับ
รถบรรทุกเดี๋ยวก่อนนะ2 4 6 8 10 ล้อนะฮะจอดเสีย
ตรง
โอ้โห
รถบรรทุก10
ไหนอ่ะ
นี่นับล้อให้เลย
ล้อนะ เส้นอุดมสุข นับล้อ
อุดมสุขเหรอ
ที่นับล้ออยู่ก็คือตรงแยกศรีอุดมหรือว่ารถที่ลงมาจากทางสะพานข้ามแยกศรีอุดมนะฮะ
ครับ
พอลงมาปุ๊บนะฮะแล้วก็ตรงปากซอยอุดมสุข60นะฮะ
ครับ
จอดเสียอยู่เลยกลางเลนกลางเลยนะครับ
อืม
เลนขวานั่นแหละเลนขวานะเพราะว่าไปสองกับสองไง
ครับ
ก็เป็นเลนขวาก็คือจอดกีดขวางอยู่ตรงนี้โอ้โหก็ทำให้รถชะลอตัวแล้วก็เลยไปหน่อยก็จะเป็นไอ้แนว ก่อตั้งสะพานคลองเคล็ดไงตรงนั้นอ่ะ
ครับ
มันก็จะยิ่ง มีความแบบว่ามีความติดมีความหนาแน่นขึ้นอีกประมาณนี้นะครับ
อันนั้นคลองเคล็ดแต่อันเนี้ยคอเคล็ดดังกรึบเลยเมื่อกี้
อืมอ่ะ
ตก มีฝนไหมแถวนั้นพี่เบน
โอ้ยมันมีแหละแต่ว่ามาคืนนี้นะฮะตอนนี้ยังไม่มีนะฮะ ก็นี่แหละก็เลยทำให้ ก็เลยเอามาแจ้งว่ามีรถจอดเสียนะหนึ่งคันนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเห็นผ่านมาแล้วรถติดแล้วรู้สึกเอ๊ะทำไมมันติดอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วตรงนี้ถ้าเกิดว่ารถไม่จอดเสียมันก็ติดอยู่แล้ว
เออรถมันเยอะเนอะแถวนู้นอะรถมันจะเยอะตลอดเวลาเลยป้าช่วงแบบบ่ายๆเย็นๆอย่างเงี้ย
คุณเปิดแผนที่ในสิตอนนี้เป็นที่ศรีนครินทร์อ่ะตรงนี้แยกศรีนุชเป็นไงบ้างอ่ะ
เนี่ยเปิดแผนที่อยู่เนี่ย
เหรอไม่เห็นมีขึ้นหน้าจอเลย
ขึ้นแล้วแยกสีนุชชะลอตัวนะฝั่งขาเข้ามีท้ายแล้วก็ฝั่งอ่อนนุชเองมุ่งหน้าไปขาเข้าชะลอตัวซอย46อ่ะ
อ่าน เหรอ สรุปคุณได้คุยกับท่านสารวัตรยังไงสรุปว่าเอายังไงเนี่ยเราตรงเนี้ย
ยังไม่ได้คุยเลยคุยกับอีกท่านหนึ่งเมื่อวานเนี้ยโดนจนได้เนี่ยบอกแล้วว่าอย่ากดหนึ่งกันเยอะก็ไม่เชื่อ
นะก็นี่แหละก็ศรีนครินทร์เนี่ยขาเข้าขาออกเนี่ยตรงช่วงแยกศรีนุชเนี่ยแล้วก็ในส่วนของอ่อนนุชที่จะขาเข้ามาที่มาทางที่จะเข้าไปสุขุมวิทเนี่ย
ครับ
ฮะ
คือมันมีสัญญาณไฟแล้วมันติดอ่ะคุณ มันไม่ได้ช่วยนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆให้โอกาสหน่อยให้โอกาสหน่อย เดี๋ยวถ้ามันไม่ดีเดี๋ยวเราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้แต่ว่าขอโอกาสได้ไหมให้เจ้าหน้าที่เขาลองทดสอบอะไรใหม่ๆบ้าง
เหรอ
ขอโอกาส
ได้ไหมขอโอกาสได้ไหม
เอางั้นเลยเหรอ
ได้ไหม
โอกาสนี้คุณจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ปีนึง
เนี่ยพอมาแบบนิ่งๆก็จะอย่างเงี้ย ต้องแบบกระโชกโคกฮากชอบแบบได้ไหมล่ะก็บอกว่าขอโอกาส เขาเพิ่งจะเปิดมา2 วัน 3 วันเอง
พี่ก็ชอบแบบนี้เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เวลาหมดแล้วพี่เบน
แต่แค่แบบนี้ฮะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วอย่าให้น้องทำงานเยอะเลยน้องขอร้องเดี๋ยวน้องต้องไปเข้าศูนย์ข่าวจราจรอีกนะ
วันนี้แต่ว่านี่สงสัยนะคุณปีเดี๋ยวนี้คุณปีเข้าออฟฟิศบ่อยๆนะ
ช่วงนี้โดนฝนทุกวันเลย อย่าพูดถึง ห้ามพูดถึงเห็นไหม
คุณอ่ะเดี๋ยวจะไปแล้วฝากคำถามนะคำถามน้องจะรีบถามจะรีบทำไมมะม่วงถึงลอยได้
ไม่เอา ทำไมมะม่วงถึงลอยได้ก็เพราะว่ามีคนสอย
ต่อยมันก็ตกลงที่พื้นสิ
เอาก็ระหว่างมันจะตกลงอ่ะสอยมันก็ต้องลอยอยู่ในตะกร้อก่อนดิ
มันจะลอยได้ยังไง ผิดมะม่วงตกน้ำ
กดอะไรดีวะเนี่ย กดอะไรดีนะเนี่ย
ไม่ใช่มะม่วงเบาเหรอ
เออ
อ้าว
ของคุณอภิสุขฮากว่านะมะม่วงเบาอ่ะถ้าเมื่อกี้เปลี่ยนคำตอบนะเป็นมะม่วงเบานะโอ้โห
แล้ว
ฮาเลย
ไม่ใช่มะม่วงตกน้ำถึงลอยได้คุณมะม่วงเบาที่ไหนอ้าวแล้วทำไมมะม่วงถึงเบาอ่ะ
อ๋อ
เออ ทำไมมะม่วงถึงเบา
ไป ผมเอาหัวโขกโต๊ะได้ไหมผมเอาหัวโขกโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมแล้วผมแบบสลบไปเลยได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยตื่นมาใหม่วันศุกร์ได้ไหม ฮะ ยังไม่จบอีกเหรอทำไมมะม่วงถึงเบา
เออทำไมมะม่วงถึงเบาอ่ะ
ก็มะม่วงมันลอยน้ำมันก็เลยเบา
ป่ามะม่วงลูกเดียวมันหนักไปละลูกเดียวอ่ะ
ไปละผมไปละสวัสดีครับเลิกจบ เล่นกันอย่างนี้ เล่นกันอย่างนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว
เรียวๆรายการเรียว
กลับไปปิดรายการก่อน
จะให้น้องปิดรายการได้ยังเนี่ย รายการไม่ได้มี 2 ชั่วโมงนะ
ปิดรายการ ปิดเลยปิดเลย
ๆเอาจะเอาไหมล่ะ2 ชั่วโมงเอาไหมล่ะดูแบบ
ใจร้อนตลอดเลยเราอะ
เดี๋ยว
อะ
สปอนเซอร์เขาว่าเอาปิดก่อนเร็วๆ
พี่ยังเกรงใจอีกเหรอพี่ทำกับผมขนาดนี้เนี่ย ขอบคุณมากพี่เบนไว้วันหลังคุยกันใหม่
ขอบคุณครับ
ขำค้างไปแล้วขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ส่งข้อความมาทั้งใน YouTube Live ใน Facebook Live แล้วก็รวมถึงใน TikTok ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการของคุณอภิสุขด้วยนะครับ
ฮะ นะ
ไม่ฝากรายการตัวเอง
ทำไมไม่ฝากรายการตัวเองนี่มีคุณดวงใจบอกว่าทรงผมคุณเหมือนพระเอกหนังอินเดีย
โอ้ขอบคุณมากครับ
ต้องสวัสดีภาษาอินเดียหน่อยแล้ว
เหมือนว่า อินเตอร์เดียอย่างเงี้ยนะ
โอ้นามัสเตอะไรก็ว่าไปโอ้อินเดีย
ได้วะ ได้วะได้วะ
หมดเวลาแล้วนะครับ
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับนี่เดี๋ยวผมกำลังจะไปคุยกับทางผู้ใหญ่นะบอกว่าสู่ข่าว
ฮะ
ช่วง Hey Traffic อ่ะจะขอเป็นจันทร์พุธศุกร์ได้ไหม
ฮะ อ๋อ
โอเคไหม โอเคกันไหมทุกท่านขอเป็นจันทร์พุธศุกร์
แล้ว ที่เหลือคือจัดเต็มวันพร้อมกับคุณวรยา
ไม่ วันเดียว
อ๋อ
เดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนเดี๋ยวไปเคลียร์หลังบ้านก่อนไปแล้วครับขอบคุณมากนี่คุณโอลิวันแซวมาบอกว่าน่าสงสารผู้ดำเนินรายการร่วมนะครับ
อืมนั่นน่ะสิ
ไปแล้วครับยิ่งอยู่เดี๋ยวยิ่งหนักใจกันแล้วพบกันใหม่ในช่วงศูนย์ข่าวจราจรหลัง 16 นาฬิกาวันนี้ขอบคุณและขออภัยจริงๆที่เก็บข้อความไม่หมดขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา